สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ อาคาร ยี่สิบเจ็ด อาคารบูรณวิทยาการ ห้องบรรยายและห้องสำนักงานค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ จะเป็นส่วนของสำนักคอมพิวเตอร์ค่ะ ขึ้นมาชั้นสามนะคะ จะเป็นส่วนของห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะ ไม่สามารถนำอาหารเข้ามาได้นะคะ พอเดินเข้ามาแล้วจะเห็นห้องปฏิบัติการทั้งหมด ห้า ห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ พอเดินออกมาแล้วจะมีห้องปฏิบัติการอีก ห้า ห้องค่ะ ไปชมบรรยากาศของห้องปฏิบัติการกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านในของห้องปฏิบัติการนะคะ จะมีคอมพิวเตอร์ให้เราใช้งานแบบนี้ทุกห้องเลยค่ะ สุดท้ายจะเป็นส่วนของห้องบรรยายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในของห้องบรรยายนะคะ การประชาสัมพันธ์ของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ